Jack it up.
เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ
อ่า กุ้ง
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> มาไงอ่ะ
โอ้ยฟุกเดี๋ยว ครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว มีเรื่องผิดคิว โฟมครับผมเอาโฟมนะครับผมนะ ไม่ใช่ตับไก่หรือว่าของสดของคาวเลยนะครับอันนี้ก็ลำแล้วก็โฟมครับผม แต่ ผมว่าคงไม่มีใครผิดคิวเท่าผมแล้วมั้ง ถ้ากุ้งจะกินโฟมนะครับผม ดู มันคงมากินลำนะครับแต่ว่า กุ้งมันดูดกินโฟมเนี่ยนะ
เป็นลักษณะการกินเลยนะ แบบ
กินเลยนี่กินเลยไม่ใช่เกี่ยวครับกินเข้าปากเลยครับผม
ตัวเบ็ดอยู่ใน ตัวเบ็ดอยู่ในปากอะ
ใหญ่ครับ โอ้ย โอ้ โหใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง
ไซส์ประมาณเท่าไหร่นะอันนี้ น่าจะประมาณสัก2 ขีด 3 ขีดได้อยู่นะ
โอ้โหโอ้เนี่ยครับมือผม นะ
6 ตัวโล
ประมาณ6 ตัวโล
เนี่ยครับก็เทียบดูแล้วกันครับผม
นี่ไงที่นายแอดบอกอะ ปาฏิหาริย์ตอนเช้า
เนี่ยปาฏิหาริย์ตอนเช้า
<laughs> ปาฏิหาริย์ตอนเช้าของจริง
แปลกๆครับผมเอาครั้งแรกในชีวิตนะเพิ่งเคยเห็นกุ้งกินโฟมเอา หมานๆครับหมานๆหมาน
Jack it up.